สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาเก็บเหรียญให้ชมกันนะครับ โดยใช้สมบัติที่ ค่อนข้างจะบ้านๆครับ เนื่องจากเราไม่ต้องไปสุ่มสมบัติหาของดีๆมาใช้นะครับ ก็คือจะไม่เปลืองคริสตัลนั่นเองครับ โดยคลิปนี้ครับจะใช้ชีสเค้กกับเพชรแมวเหมียวครับ ก็คู่นี้มันจะเพิ่ม speed ให้มากกว่าปกติ 10% ครับ จากคอมโบของโบนัสของมันนะ สมบัติครับจะใช้สมบัติที่แถมมาจากตัวคุกกี้และตัวของเพชรเมื่อกี้นั่นแหละครับ คู่เมื่อกี้แหละ สังเกตนะครับ ทั้ง2ชิ้นเนี่ยจะบวกเปอร์เซ็นต์เหรียญให้เราตอนจบ 8% ทั้งคู่ครับ อย่างที่เห็นนะ แต่ อันนี้ครับจะเพิ่ม speed ให้ 8% ส่วนอันนี้ก็ลดพลังงานช้าลงให้ 5% ส่วนอีกชิ้นแน่นอนครับ เป็นขนนกฟุ้งฟิงครับ ไว้ดูดเหรียญนั่นเอง ผัดที่2ครับ เป็นใครไม่ได้นอกจากคุกกี้ ครีมเนยนะครับ เพราะว่ามันบวกเหรียญให้เราตอนจบถึง 25% ครับ เยอะที่สุดในเกมแล้ว ส่วนถ้าใครสนใจอยากได้ EP ด้วยก็ใช้ตัวนี้นะครับ ซันตาคลอสนะครับ อันนี้อยู่ในอีเวนต์ตอนนี้ครับ เก็บกระดิ่งครบ 400 ชิ้นก็ได้ไปเลยครับ นี่มั้ง 400 ป่ะ เออ 400 <laughs> เข้าไปดูกันพลาดนะ ก็เพื่อนๆที่ดูมาจนถึงตรงนี้ก็คงสงสัยครับว่า เอ๊ะ ทำไมใช้คอมโบนี้มันเก็บเหรียญได้ดีเหรอ มันไม่น้อยไปเหรอ ทำไมไม่ใช้พวกสมบัติตู้เซฟที่บวกเปอร์เซ็นต์ 12% ตอนจบ ทำไมไม่ใช้แหวนลวดหนามที่บวก 13% ตอนจบ ก็ที่ใช้คู่นี้มันมีเหตุผลครับ บอกเลยครับ เดี๋ยว มาดูกันดีกว่า ว่าเหตุผลนั้นคืออะไรครับ แต่บอกเลยครับว่าคอมโบนี้สมบัติแบบนี้ครับ มัน ได้เหรียญเยอะนะครับ ได้เหรียญเยอะ ถ้าผมดวงดีนะครับ ก็คือจะได้เยอะกว่าเดิมมากๆครับ นี่คือต้องมีดวงด้วยครับ ดวงที่ว่านี้เพื่อนๆอาจจะนึกว่าดวงจากการเจอเหรียญทอง กองเหรียญทองบ่อยๆหรือเปล่า ก็มีอันนั้นคือมีส่วนนิดๆครับ ถ้าเจอบ่อยก็ดีครับ แต่เหตุผลหลักในการมีดวงของคลิปนี้ก็คือ แน่ๆเนี่ยชอบให้ลุ้นนะครับผม มีดวงในคอมโบนี้ก็คือผมต้องได้ bonus time ลูกไฟครับไอตัวชีสเค้กนะครับ ต้องได้ขึ้น bonus time ลูกไฟครับ คือดวงดีของผมครับ นั่นแน่ เพื่อนๆก็คงงงอะขึ้น bonus time ลูกไฟแล้วมันดียังไง bonus time ลูกไฟมันก็มีเหรียญ ก็ไม่เยอะนี่หว่าทำไมมันถึงบอกว่าโชคดีดวงดี เอ๊ะงง ก็ปล่อยให้งงต่อไปครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนี้จะเฉลยเองครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะรู้ร้องออกกันเองครับว่า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็ให้ตอนนี้เพื่อนๆคิดไปก่อนครับว่ามันเอ๊ะทำไมต้อง bonus time ลูกไฟ แต่คนที่เคยเล่นด่านนี้มาพอสมควรน่าจะรู้ครับ น่าจะนึกออกครับว่าเป็นเพราะอะไร ก็วิธีเก็บเงินอันนี้นะครับ ไม่ได้ใช้ตาชั่งเหรียญนะครับ ใช้เพชรแมวเหมียวครับ เพราะฉะนั้นเยลลี่เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเก็บก็ได้ ไม่ต้องไปเล็งมันครับ ตาชั่งเหรียญเนี่ยมันจะแปลงคะแนนมาเป็นเหรียญให้เรานะครับ แต่อันนี้เพชรเหมียวมันเสกเหรียญเหมียว 20 บาทนะครับ เหรียญหนึ่งก็ 20 บาท ก็การที่จะโชคดีอีกเหตุผลหนึ่งก็คือต้องได้ ไม่ใช่ครับ ต้องให้ชีลีดเดอร์มาช่วยเติมเลือดให้ด้วยครับ ถ้ามาเติมนะครับ คือโชคดีครับ ถ้าไม่มาเติมคือดวงซวยครับ <laughs> ใบให้ก็ได้ครับ เป็นเพราะสมบัติเซตนี้แหละ มันถึงทำให้ได้เยอะครับ ก่อนตายนะครับ ก็ชีสเค้กมันจะบวก speed ให้เรา 8% แต่ ขนปุยแมวเหมียวจะลดพลังงานช้าลง 5% เห็นไหมครับ มันจะไปได้ไกลครับ เพราะว่า speed ทำให้เราไปได้ไกลขึ้น แล้วก็ลดพลังงานช้าลง 5% ก็ไปได้ไกลขึ้นเช่นเดียวกันครับ พอจะนึกออกยังครับ <laughs> เยี่ยมครับ คืน bonus time อีกแล้วครับ แน่ครับ ได้แล้ว bonus time ลูกไฟครับ ได้แล้ว ก็ ถือว่ามีดวงครับ ตอนนี้เหลือแค่ให้เชียร์ลีดเดอร์มาเติมเลือดให้เรานะครับ กระตุกหน่อยนึง เอา เอ้ย เห่าอะไรฟะ ตกกระจายหมด มันเล่นกันนะครับ มา2ตัวครับ กระตุก อย่านะ อย่ากระตุกตรงจุดสำคัญแล้วกัน กระตุกหน่อยนึง เฮ้ย เสียว เฮ้ย ชีลีดเดอร์ยังไม่มาเลยครับ แย่แล้วครับ ต้องลุ้นให้มันมาครับ มาแล้ว ยอดเยี่ยม นี่แหละครับ ดวงดีแล้วครับตอนนี้ โอ้โห ดวงดีฝุดๆครับ มากันให้หมดครับ มากันทั้งบ้านนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ช่างมันครับ ผม แค่มาก็ดีใจแล้วครับ ชนก็ช่างมัน นี่ครับ โบนัสหมีครับ อันนี้นะครับ เป็นเหตุผลที่ต้องขึ้น โบนัสลูกไฟนะครับ ถ้าไม่ขึ้นโบนัสลูกไฟเนี่ย มันจะมาไม่ถึงตรงนี้นั่นเองครับ ก็คือโบนัสหมีพอดี มันจะได้เหรียญเยอะครับ ถ้าไม่ได้ขึ้นโบนัสลูกไฟอ่ะ มันจะตายก่อนนะนั่นเองครับ อ้าว ซะงั้นน่ะ ไม่เป็นไรครับ จะตายอยู่แล้วครับ เวรกรรม ขอรอหน่อยก็ไม่ได้ครับ มาตกตายอีก แล้วเรามาดูกันครับว่าตอนจบเกมเนี่ยจะได้เหรียญประมาณเท่าไหร่ครับ อ้าวซะงั้นนะครับ โอ้ ชนไปทีนึงเลย ถ้าไม่ชนนี่จะได้เพชร เอ้ย จะได้เหรียญจากเพชรแมวเหมียวไปอีกหน่อยนึงครับ ก็น่าเสียดายครับ จบแล้วครับ ก็ดูเหรียญนะครับ ประมาณ 72,000 นะครับ ขนาดชนนะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นสมบัติที่ บ้านๆนะครับ อย่างที่บอกครับ พื้นๆครับ ก็คือไม่ต้องใช้ ไม่ต้องไปสุ่มสมบัติหาพวกไหหรือดาวเลยครับ มันก็สามารถทำเหรียญได้เกิน 70,000 นะครับ ถ้าเมื่อกี้ ครีมเนยไม่ชนก็สามารถได้มากกว่านี้อีกนิดหน่อยครับ เห็นไหมครับว่า เพียงแค่ สมบัติแบบนี้ก็สามารถทำเงินได้ 70,000 ครับ เกิน 70,000 ครับ ถ้าได้ขึ้น bonus time ลูกไฟครับสำคัญตรงนี้ครับ แล้วก็ชีลีดเดอร์ต้องมานะครับ ส่วนอันอื่นไม่มาก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ ในผลัดแรกห้ามชนครับ จะทำให้ชีสเค้กเนี่ยไปถึงโบนัสหมีได้ครับ นี่แหละ เป็น ต้องมีดวงนะครับ มี trick แล้วอ่ะอันนี้คือ trick ครับก็คือต้องขึ้น bonus time แล้วก็ต้องให้เชียร์ลีดเดอร์เติมเลือด แล้วก็ต้องมีดวงครับ ดวงที่ว่านี้ก็อย่างที่ผมบอกครับ ต้องมี bonus time ลูกไฟ สำคัญเลยแหละ ไม่งั้นไปไม่ถึงครับ จอดแน่นอน โอเคครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะอาจจะไปลองทำดูก็ได้ แต่ว่าบอกเลยครับว่าเซตนี้อาจจะเล่นยากหน่อยเพราะว่ามันมี speed จากอันนี้ 10%แล้วก็ speed จากนี่ 8%ครับ จะทำให้ control ลำบากนะนั่นเองครับ เพราะมันเร็วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวอีกแล้วครับ 10 นาทีครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ ใครที่ถูกใจก็สามารถติดตาม channel ของผมได้นะครับ หรือว่ากด subscribe นั่นเองครับ สวัสดีครับ